การที่เราเสริมจมูกไปแล้วเนี่ยทรงจมูกของเราค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเวลาผ่านไป อันนี้มันเกิดจากอะไร และควรเสริมด้วยเทคนิคไหนทรงจมูกถึงจะไม่เปลี่ยน ไม่ว่าเราจะเสริมจมูกด้วยวัสดุอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นซิลิโคน กระดูกอ่อนซี่โครง หรือเนื้อเยื่อเทียม หรือการใช้กระดูกอ่อนหูมาเสริมปลายก็ตามนะคะ ทรงจมูกจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้ เมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งแต่ลักษณะของจมูกที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะแตกต่างกันในแต่ละวัสดุที่เสริม การเสริมจมูกด้วยซิลิโคนเนี่ยตัวซิลิโคนเองเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างของตัวมันเองได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอม แต่เมื่อใส่ไปในจมูกเราแล้วเนี่ยรูปทรงของจมูกเราเนี่ยที่ได้มาตอนแรกๆเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเวลาผ่านไป ซึ่งอาจจะเกิดจากการเคลื่อนตัวผิดตำแหน่งของซิลิโคนนะคะ หรือว่าเกิดจากการที่เนื้อจมูกของเราเองค่ะ มันบางลงเรื่อยๆ จากการที่ซิลิโคนกด ลักษณะที่เปลี่ยนแปลงก็อาจจะมีทั้งปลายยาวปลายงุ้ม หรือว่าปลายตึง ปลายแดง หรือว่าแม้กระทั่งว่านานๆไปแล้วจมูกขดรั้นสั้น แม้กระทั่งการเสริมด้วยกระดูกอ่อนซี่โครงเองก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเช่นกันค่ะ เพราะว่ากระดูกอ่อนซี่โครงเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถ take ได้ทั้งหมดที่ใส่เข้าไป take หมายถึงการรับเป็นเนื้อเดียวกับเนื้อจมูกของเรานะคะ หมายถึงการมีชีวิตจริงที่จมูกของเรา ซึ่งก็ส่วนที่รับไม่ได้เนี่ยก็จะมีการยุบฝ่อสลายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยความโด่งก็อาจจะลดลงได้ ความพุ่งก็อาจจะลดลงได้เมื่อเวลาผ่านไปตัวกระดูกอ่อนซี่โครงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตัดมาเป็นแท่งแล้วมาเสริมที่สันจมูกเนี่ยนานไปอาจจะมีการงอตัวของตัวกระดูกอ่อนซี่โครงที่ค่อยๆงอไปเรื่อยๆ ที่เรียกว่าการ warping หรือกรณีที่เราทำ septal extension graft ที่ตึงเกินไป หรือว่าวางปลายที่สูงมากเกินไปเพื่อให้ดันให้ปลายพุ่งเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกิดลักษณะที่เนื้อรับไม่ได้ทำให้แบบปลายค่อยๆเอียงมาเรื่อยๆ การเสริมสันจมูกด้วยตัวเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปทรงหลังทำไปใหม่ๆ เช่นกันค่ะ เพราะว่าเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะติดเป็นเนื้อจมูกเราได้ทั้งหมด 100% ที่เราใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยความโด่งจากที่เสริมมาแรกๆอาจจะดูโด่งมาก เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยความโด่งก็อาจจะลดลงได้ แต่การเปลี่ยนแปลงของตัวเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยก็จะแค่ทำให้ความโด่งลดลง จะไม่ได้ไปทำให้จมูกหดรั้นแหงนหรือว่าทะลุเหมือนซิลิโคน ดังนั้นมันไม่มีวัสดุเสริมจมูกไหนหรือเทคนิคไหนที่จะการันตีได้ว่าทรงจมูกของคนไข้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหลังทำไป แต่ว่า เราก็สามารถทำให้ดีได้โดยที่ไม่เกิดปัญหาไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่อันตราย